แบบมัน
วันนี้เรามีกองถ่ายนะครับ ถ่ายวิดีโอสำนัก
ถือว่าทราบกันทั่วหน้าห้ามมาสาย อ่ะสายแต่ละสายทำหน้า reaction ค่ะ อ่า
อ่านี่เพื่อนเลยเอออยากดูแบบมึงมีโน้ตไหมมึงมีโน้ตไหมแต่แบบอ่านเออไปจิกกับเพื่อนเออมีโน้ตไหมก็มาแล้วอ่านเลยเออแบบนั้นแหละ ได้ อะไรแต่ว่าถ้าเอาสมุดมันน่าจะดีกว่า
เอามามา
เพื่อนโอเคหนึ่งสองสาม
สอง โอ้ยเกีย
อุ้ยมีสมุดให้นะ โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างครับ วิดีโอเป็นไงบ้างครับ
วันนี้เป็นนักแสดงค่ะ
เป็นนักแสดง เราเป็น เราเป็นฟู้ดเอกการแสดงกันนะครับ
อ่านมองที่ไม่มีใครเลยเออ อ่านอ่านอ่านเออสายซุ่ม รักอ่า โอเคค่ะ ค่ะโอเคหนึ่งสองสามทำหน้าลักลักเหมือนเดิมนะมึงแบบไหนเดียเนี่ยขอแบบ
ดารานำดารานำเป็นไงบ้างครับ
อ๋อแบบเหนื่อยมากเลยแต่ว่าแบบ เสร็จแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นนิดนึง
อ๋อครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามกันด้วยนะ
อืมเอกการแสดงเอกการแสดง
โอเค สายชิวยืนอยู่
ไม่ถ่ายจากฝั่งนู้นนะ
มืดกว่าเดิม อันนี้
วันนี้เป็นไงบ้างครับ พี่
สนุกค่ะแต่ก็เหนื่อย
ๆสุดยอดเหนื่อย เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะ
พร้อมหมดทุกคนนะ ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ไปทาน